ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไป จะได้เข้าสู่ในชุดการแสดงรำมโนรา ชุดที่สองนะครับ ถือว่าเป็น มโนราใหญ่นะครับ นายโรงนะครับผม ศิลป์จะดีเพราะมีธรรมค้ำเป็นฐานเชิดดวงมารให้ผ่องผุดวิสุทธิสีค่าของศิลป์จะนับถ้อยด้วยวาทีเกียรติจะมีเพราะท่านรู้ดูศิลป์เป็น ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับมโนราโจ๊กดาวรุ่งนะครับ